ชาวเน็ตข้องใจหลวงพี่คนดังใช้รถเก๋งวนรับบิณฑบาตทำไมหน้าคุ้นๆ เรียกได้ว่ายังคงกลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ ได้มีเพจอีซอขยี้ข่าว ได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่าธรรมะคืออะไร คิดเอาไว้ใช่ต้องใช่แน่ๆ เร่ร่อนวนารามอย่าแชร์เยอะค่ะ เดี๋ยวสำนักพุทธเห็นปลอช่วงนี้ซอโพสต์น้อยงานเยอะ แต่ถ้าโพสต์แล้ว แต่ละเรื่องมีจุกแน่นอนค่ะโดยเหตุการณ์ในคลิปเผยเห็นพระรูปหนึ่ง ซึ่งมีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับพระคนดังที่กำลังเป็นไวรัล หรือหลายคนให้ฉายาว่าพระปีนเสาไฟ ยืนรอบิณฑบาตอยู่หน้าตลาดแห่งหนึ่งมีญาติโยมมาใส่บาตรอยู่เรื่อยๆ สักพักก็มีรถเก๋งสีขาวมาจอดใกล้ๆ หลวงพี่รูปดังกล่าวก็เดินไปเปิดประตูคล้ายเอาของไปเก็บ และก็เปิดกระโปรงท้ายรถจากนั้นก็เดินมาในตลาดอีกครั้งหนึ่ง หลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์ระบุว่าพระที่ยืนนิ่งรอญาติโยมมาใส่บาตรตามตลาด ผมเนี่ยไม่เคยใส่เลยครับ